รู้สึกเหมือนฝันไปไหมคะมีแฟนเป็นมา แต่ว่าถ้าแรกๆฝันไปไหมเหมือนฝันไปจริงๆอะไรเงี้ยแบบโดนดึงออกมาจากฝันว่าหล่อนไม่เหมาะกับไม่เหมาะกับมาริโอนะหล่อนมันขี้เหร่เกินไปอะไรเงี้ยเราก็เศร้าแต่เราก็สู้
จันจิ จันจิราตอบคำถามชาวเน็ตหลังมีชาวเน็ตถามมาว่าเหมือนฝันไปหรือเปล่าเมื่อได้พระเอกหนุ่มชื่อดังอย่างมาริโอ้เมาเลอร์มาเป็นแฟนค่ะ งานนี้ทางด้านจันจิเนี่ยตอบไว้ได้ดีมากๆเลยทีเดียวละค่ะ เรียกได้ว่าไลฟ์สดอยู่บ่อยๆค่ะ หากมีเวลาว่างสำหรับนักแสดงสาวอย่างจันจิ จันจิรา ซึ่งครั้งนี้ก็เช่นกันค่ะ เธอได้ออกมาตอบคำถามเหล่าบรรดาแฟนๆเพื่อเพิ่มความใกล้ชิดสนิทสนมให้กับเหล่าบรรดาแฟนๆมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ โดยมีช่วงหนึ่งเนี่ยคำถามที่พิมพ์เข้ามาว่ารู้สึกเหมือนฝันไปไหมคะ มีแฟนเป็นมาริโอ้เมาเร่อนั่นเองค่ะ งานนี้ทำเอาทางด้านสาวจันจิก็ได้ออกมาตอบคำถามดังกล่าวจากความรู้สึกให้ได้ฟังในทันทีนั่นเองค่ะ เรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมคลิปกันเลยดีกว่าค่ะ
รู้สึกเหมือนฝันไปไหมคะมีแฟนเป็นมา ช่วงแรกๆรู้สึกแบบโอ้ยฝัน ช่วงแรก เฮ้ยมาริโอ อินมาก เราก็เห่อเขาเราก็ไปดูหนังดูละครไม่ดูละครไปดูย้อนดูหนังดูผลงานของเขาแบบ ยิ้มกริ่มในใจ เฮ้อแต่ตอนนี้ก็ ภูมิใจค่ะเรียกว่าภูมิใจในตัวเขามากกว่าไม่ได้แบบ ไม่ได้แบบ ไม่ได้รู้สึกเหมือนฝันไปอะไรเงี้ยรู้สึกแบบเออเขาแบบ เขาเหมือนแบบพี่เราอะไรเงี้ยเหมือนเพื่อนเราเหมือนแบบ เออเหมือนคนในครอบครัวที่แบบ จริงๆก็ไม่ค่อยแบบ รู้เรื่องแบบเรียกเรียกว่าไงอะความอบอุ่นจากเพศชายก็คือคุณพ่ออะไรเงี้ยมีพี่โอไว้แบบเป็น อบอุ่นใจอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าแรกๆฝันไปไหมเหมือนฝันไปจริงๆอะไรเงี้ยแบบคบกับพี่เขาตอนนั้นพี่เขาก็ดังมากอะไรเงี้ยแต่ว่ามันเหมือนฝันฝันที่แบบฝันเสร็จแล้วก็เหมือนแบบโดนดึงออกมาจากฝันว่าหล่อนไม่เหมาะกับไม่เหมาะกับมาริโอนะหล่อนมันขี้เหร่เกินไปอะไรเงี้ยเราก็เศร้าแต่เราก็สู้ เพราะ เขาด่าเราแต่ เราก็อยากจะสู้ของเราอะไรเงี้ยนึกออกปะ
งานนี้เนี่ยเรียกได้ว่าหลายคนเนี่ยก็ต่างชื่นชมสาวจันจิกันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะ หลังจากที่ได้ตอบคำถามเหล่าบรรดาแฟนๆว่าเหมือนฝันไปหรือเปล่าเมื่อได้พระเอกหนุ่มชื่อดังอย่างหนุ่มมาริโอ้เมาเลอร์มาเป็นแฟนนั่นเองค่ะงานนี้เนี่ยเรียกได้ว่าทำเอาด้านสาวจันจิเนี่ยก็ออกมาตอบชัดแล้วค่ะ ตอนแรกว่าเหมือนฝันแต่ตอนนี้มันไม่ใช่ฝันแล้วค่ะ แถม ยังบอกอีกด้วยผู้ชายคนนี้เนี่ยเป็นผู้ชายที่อบอุ่นมากๆอีกด้วยงานนี้หลายคนก็ชื่นชมทางด้านสาวจันจิกันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวละค่ะถ้ามีอะไรมาอัปเดตทางเพจมาดามเม้าท์จะมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมเนี่ยได้รับชมได้ติดตามกันอย่างแน่นอนค่ะ